สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ สวัสดีเที่ยงครึ่งค่ะเจอกับพี่กัลค่ะ วันนี้มีความรู้ดีๆมาฝากนะคะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์พี่กัลได้เลยค่ะ ขออนุญาตตั้งไลฟ์ ทาง TikTok ด้วยนะคะ มาเรื่องอีกเรื่องนึงเรื่องสำคัญเรื่องของการสอนลูกสื่อสารค่ะ พี่กัลเคยบอกเสมอว่าการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยอารมณ์ร้อน มีพฤติกรรมแบบรุนแรงอาละวาดเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ในกรณีที่มันเกิดได้ในกรณีที่เด็กสื่อสารได้ช้าหรือว่าพูดช้า เพราะว่าเขาไม่รู้จะสื่อสารเรายังไงแค่เขาจะบอกว่าเขาโกรธเขาเสียใจเนี่ยเขายังทำไม่ได้เพราะเขาพูดไม่ได้ทำให้พฤติกรรมที่แสดงออกมามันไม่เหมาะสม การสื่อสารเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้อาการตรงเนี้ยรุนแรงน้อยลงนะคะ ซึ่งสามารถสอนได้เลยนะคะประมาณ6 เดือนเนี่ยสอนได้เลยนะคะแล้วมันมีอะไรท่าไหนยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะที่พี่กัลรวบรวมมาให้นะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ใครเข้ามาทีหลังอย่าลืมกดหัวใจให้พี่กัลนิดนึงนะคะ มาดูเอาพี่กัลจะเอาประมาณ15ท่าละกันที่คิดว่า ใช้บ่อยนะคะ ท่าแรก อยากกินนมทำยังไงใครใช้อยู่บ้างคะ มิวหรือนมทำอย่างนี้ สอนลูกไว้ถ้าต้องการนมอย่างนี้แรกๆเราอาจจะสอนด้วยแบบว่า ถ้าเขาร้องงอแงหนูต้องการนมใช่ไหมคือทำให้เขาดูก่อนพอเขาเริ่มโตเนี่ยเขาจะทำเลยเวลาเขาหิวนมเขาจะทำแบบนี้เราก็ตอบสนองด้วยการหยิบนมให้เขาเขาก็จะเรียนรู้แล้วเราอย่าลืมพูดด้วยนะคะทำมือแล้วก็บอกนมนมนม เดี๋ยว step ต่อไปเขาก็จะได้พูดด้วยนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ <laughs> พี่กัลสมาธิหลุดเวลาไปอ่านคำถาม <laughs> เวลาไปอ่านคำถามคุณแม่แล้วจะสมาธิหลุดจากตรงนี้ท่าที่สองค่ะ drink หรือว่า drink ก็คือหรือดื่มน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทำอย่างนี้เนาะ drink drink ก็ท่ากินน้ำนั่นเองค่ะท่าสองนะคะ drink นะคะ drink นะคะให้ลูกทำมืออยากกินน้ำอยากกินน้ำหรอ นะคะ สามค่ะกินข้าวมัม ง่ายๆเลยที่ปากเนี่ยอ่ำอ่ำอ่ำอย่างนี้นะคะสามนะคะ สี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วทำยังไงนะคะให้ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ หนูกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม ใหม่พี่กัลพูดผิดจังหวะหนูกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมกินนมเสร็จแล้วใช่ไหมอย่างนี้ค่ะ ช่วยนับด้วยนะ หิวหิวทำยังไงนะคะหิว เดี๋ยวยืนดีกว่าหิวก็คือให้แบบเอายืนก็เดี๋ยวดูนี่จะเห็นไหมเนี่ยเอามือหิวนะคะ หิวก็คือเอามือไว้ตรงท้องแล้วก็ขึ้นหิวหิว ดิ้งแค่ตรงนี้นะดิ้งอ่ะหิวลงไปที่พุง หิวพุงแล้วก็ยกขึ้นหิวหิวหิวแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำท่าไปนะคะกี่ท่าแล้วเนี่ยช่วยพี่กันนับด้วยนะ พยายามจะ ต้องการมากขึ้น อยากได้มากขึ้นอยากได้เพิ่มทำยังไง เอาข้าวอีกไหมถ้าเขาทำมือแบบนี้ก็บอก ต้องการมากขึ้นอยากเล่นนานขึ้นคือขอให้เพิ่มขึ้นอย่างนี้มอนะคะมอ มอเนี้ย มอหรือว่าหนูอยากเล่นเพิ่มอย่างเงี้ยอีกได้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ทำแบบนี้ต้องการเล่นมากขึ้นเหรอหนูเอาของเพิ่มขึ้นกินข้าวเพิ่มขึ้นขอข้าวเพิ่มขึ้นเหรอกินอีกเหรออะไรอย่างนี้ให้สอนท่านี้นะคะกี่ท่าเราไม่รู้ไม่ได้นับ <laughs> เอาอีกเอาอีกมีอะไรอีกท่าอะไรอีก นอนก็ง่ายๆเลยนอนนอนนะคะนอนนะคะ ขอทำยังไงขอคือเอามือแตะอกขอมือแตะอกนะคะขอแบบนี้สอนแบบนี้ อยากได้ใช่ไหมใช่ ขอหนูอยากได้ของเล่นใช่ไหม ให้ทำมือที่อกนะคะ แซดแซดเศร้า เศร้าเศร้าเสียใจ เพราะว่าสอนให้ลูกรู้จักอารมณ์ หนูกำลังเศร้าหนูกำลังเศร้าใช่ไหมเศร้าใช่ไหมเอามือดึงลงเศร้า เศร้าใช่ไหมเอามือดึงลงข้างล่างนะคะอย่างนี้ถ้าเศร้านะคะ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นอย่างนี้เลยนะคะ นะคะโมโห โมโหคืออย่างนี้โมโหแล้วให้ทำหน้าเยเกโมโหอย่างเงี้ยค่ะให้ทำหน้าเยเกสอนเขาหนูกำลังโมโหหนูกำลังโกรธใช่ไหมโกรธอย่างเงี้ยค่ะสอนเขา เพื่อให้เขารู้ว่าเขากำลังเกิดอารมณ์อะไรและเดี๋ยวเราจะได้สอนเขาจัดการอารมณ์ได้ อะไรอีกนะเจ็บ หนูเจ็บใช่ไหมเพราะมึงเด็กบอกเจ็บไม่ได้เจ็บ เจ็บใช้แบบนี้นะเจ็บเจ็บนะคะ เจ็บนะคะ ขอความช่วยเหลือเช่นเล่นของเล่นอยู่แล้วต้องการความช่วยเหลือจากเราทำยังไงนะคะใช้อย่างนี้ ไว้ที่เอวนะคะ ช่วยเหลือหนูอยากให้แม่ช่วยใช่ไหมหนูต้องการให้แม่ช่วยใช่ไหม ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำให้เขาดูร่วมกับการพูด ถ้าเขายังพูดไม่ได้เขาก็จะได้ทำเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ แทนที่จะเขาอาจจะไม่ร้องไห้และเขาก็จะทำแบบนี้ถ้าเขารู้ว่าเขาต้องการตอนนี้หนูต้องการให้แม่ช่วยใช่ไหม ทำไปนะคะ อันนี้เนาะ โอเคเนาะ Yes ใช่ ใช่ หนูอยากไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหม ใช่ หนูอยากไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหม เขาก็ใช่ อย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาตอบคำถามต่อเนาะ <laughs> บางคนอาจจะไม่ได้ใช้แล้วลูกโตพูดได้เนาะ แต่พี่กัลเอามาสอนที่มีลูกเล็กๆ แล้วก็เผื่อคนที่สองกันนะ โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาทีหลังอย่าลืมทักทายพี่กัลบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ